เล็บแดงมาก
ก็ ไม่รู้พี่ เคยทำอะไรไม่ว่าจะคำพูดหรือว่า หรืออะไรก็ตามที่พี่ทำผิดไปพี่ ขอโทษ ขอโทษแล้วก็ อยากให้นิตี้ยกโทษพี่ด้วย
ไม่เคยค่ะพี่ไม่เคยเลย
ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น อยู่กับพี่แล้วแบบอาจจะแบบอึดอัดหรืออะไรเงี้ย หรือว่าพี่ทำอะไรที่แบบทำให้ไม่สบายใจขอโทษด้วยจริงๆนะ
ครับ
อยากให้เข้าใจ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ รู้สึกรู้สึกมันรู้สึกเสื้อมันอุ่นดี
ขอบคุณนะคะ
ก็ ถ้าเกิดพี่ทำอะไรให้นี่ รู้สึกแบบขัดหูขัดตาหรือว่าอะไรเงี้ยแบบเออ คนอย่างพี่เนี่ย พี่ขอโทษด้วยจริงๆ
พี่เก่งมากตลกมากหนูชอบ
จริง
ตัวไง
ก็ พี่ถ้าเกิดพี่ทำอะไรให้แอนไม่สบายใจหรือว่าอึดอัดใจเวลาอยู่กับพี่หรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า พี่ก็เป็นคนนี้เนาะก็ไม่รู้ว่าทำให้แอนอึดอัดใจหรือเปล่าถ้าเกิดมีช่วงเวลานั้นพี่ก็ขอโทษด้วยจริงๆเนาะเพราะว่า พี่ก็พยายาม พี่ก็พยายามที่สุดอะ คิดว่า คงมันดีขึ้นนะ ก็ขอโทษด้วยกันเนาะถ้ามีอะไรเงี้ย
ไม่มีค่ะ
อืม รักแอนนะ อืม ถ้าเกิดมีบางครั้งคำพูดพี่อ่ะเอออาจจะแบบ ห้วนๆหรือทำให้นี่เข้าใจผิดว่าพี่เหวี่ยงหรืออะไรเงี้ย พี่ต้องขอโทษด้วย พี่ไม่ตั้งใจแล้วขอโทษจริงๆเนาะ ก็ยังไงพี่ก็รักนิก แล้วก็เป็นน้องสาวคนหนึ่งจริงนิกก็น่ารักพี่ก็คิดว่านิกก็ปรับตัวได้ ดีขึ้นแล้วก็ หวังว่าอะไรที่พี่พูดแล้วไม่เข้าหูนิกอ่ะขอโทษด้วยจริงๆเนาะ ยังไง
ไม่เป็นไร
พี่รักนิกเป็นพี่น้องกันเนาะ
ไม่เป็นไรแค่น้อยใจกันแดงว่าน้องชอบสีแดงสีเหลือง
หรอ
ไม่จำอ่ะ
เคยให้ ขอโทษด้วยนะ รู้สึกผิด
ค่ะผมก็
อ๋อ ล้อเล่นล้อเล่นอันนั้นก็อันนั้นก็เป็นคำพูดที่แบบเป็นมุกเหมือนกัน
ล้อเล่นเขาไม่มีอะไรหรอกเขาจำได้เลย
ยกเข้าเรื่องเนี่ย
ล้อเล่น
ซ่อน พี่ ไม่รู้จัก พี่ตอนซอนขอโทษพี่พี่ก็ไม่รู้ว่าซอนขอโทษพี่เรื่องอะไรอ่ะคือแบบมันไม่มีอ่ะเพราะซอนก็เป็นซอนอ่ะ
พี่ไม่รู้ตัวไง
นี่ไม่รู้สึกจริงๆอาจจะแบบอาจจะคล้ายๆกันก็ได้แต่พี่ไม่เคยรู้สึกว่าซอนทำอะไรแบบอะไรยังไงนะ ส่วนพี่เองก็ ถ้ามีอะไรที่แบบทำให้ซอนไม่สบายใจก็พี่ก็ขอโทษด้วย
นี่ก็ไม่มีเหมือนกัน
พี่ก็ยังงงอยู่ทำหน้างงอยู่เนี่ยเห็นไหมซอนนึกไม่ออกอ่ะพี่ทำอะไรให้ซอนหรือเปล่า โอเคเอาเป็นว่าเราจำไม่ได้แล้วกันเนาะ
น้องเขาไม่รู้
ก็คุยกันรู้เรื่องอย่างนี้ ก็คุยกันรู้เรื่องกันอยู่
เตียตักตวง
ออฟ <coughs> ก็เรายังจำได้ใช่ไหมเคยบอกว่าเราเออเคยพูดแบบ เหมือนเหวี่ยงอะไรเงี้ยตอนนั้นน่ะนิสัยเรา
อืม
เราไม่รู้ว่าตอนนี้มันดีขึ้นหรือยัง
โอ้
แต่ก็
ดีขึ้นเยอะเลย
เราก็พยายามนะตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเราคิดว่าตอนนี้คงดีขึ้นนะ
อืม
อืมเราก็ พยายามปรับตัวอยู่แต่ถ้ามีส่วนไหนที่ไม่พอใจอะไรลึกๆอะไรเงี้ย
อืม
เราเราขอโทษจริงๆว่ะ
อืม
เนาะก็หวังว่าถ้ามีอะไรก็บอกเราแล้วกันเนาะ
อืม
อืม
ท่านก็
มันต้องชนะหนึ่งแต้มเราชนะ
ยังไม่ได้พูดเลยเลย
ไป ไปไปจังเกิลกัน
ท่านกำลังชมสารคดีผสมเทียมปลาบึก
เรารู้ว่าแม็กเป็นคนแบบ ใจดีอ่ะเนาะ ไม่คิดอะไรอ่ะ แต่เราก็ ไม่รู้จริงๆว่าเคยทำอะไรแม็กไม่พอใจหรือเปล่าเพราะแม็กก็ไม่เคยบอกเราเลยเลยแต่เราก็เคยได้ยินเหมือนกันที่แม็กบอกว่าเราพูดเหมือนกับ ที่ออฟบอกเออพูดพูดจาเหมือนเหวี่ยงอะไรเงี้ย ไม่รู้ตอนนี้เราในสายตาแม็กเราดีขึ้นหรือยังเนาะ ก็ถ้ามีอะไรที่แบบไม่พอใจอ่ะเรา ขอโทษจริงๆแต่เราก็ เราก็รักแม็กนะ
เฮ้ยรักนายเหมือนกัน
หวังว่าเราจะช่วยเหลือกันไปเรื่อยๆเว้ยเฮ้ย เป็นไร
เอา
ไม่ต้องรับสาย
ไปเลยเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันแม็กยีนเลย
เวียงเวียง
รักเว้ยรักเว้ย
จังเกิล
คราวนี้ไปขอบคุณเอ้ยไปขอโทษ ผู้ชม ไม่เอาแค่นี้เอาแค่เอาแค่ประโยคเดียวกัน จริงใจอ่ะถ้าผู้ชมเขาสมมติสมมติเขาไม่ชอบหนูเขารู้เขาก็จะเข้าใจหนู ว่าหนูสำนึกแล้ว จริงใจ
ไม่รู้จะมองตรงไหนเลย เออ
ค่ะนิวก็ อาจจะเคยก็เคยทำผิดเคยทำให้ไม่พอใจทำให้รู้สึกว่า ไม่ควรทำอะไรแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย ก็ คงได้คง คงพูดได้แค่ขอโทษนะคะ ก็ นิวก็สัญญาว่านิวจะปรับปรุงตัวค่ะ ขอโทษทุกคนทางบ้านนะคะ ขอโทษค่ะ
โอเค ซิม
ก็ถ้าเกิดว่า หนูนะคะทำอะไรให้เอ่อรู้สึกไม่พอใจหรือว่าคำพูดที่ไม่สุภาพ สองแง่สองง่าม แล้วก็ ไม่ดีเอ่อ ในความคิดของทุกคนนะคะหนูก็ขอขอโทษมาณที่นี้ด้วยแล้วก็ อืม จะ ปรับปรุงให้ดีขึ้น แล้วก็จะไม่ทำสิ่งเหล่านี้จะพยายามไม่ทำสิ่งเหล่านี้อีกเลยนะคะขอโทษจริงๆค่ะ
ค่ะหนูก็ หนูก็ขอโทษเอ่อ ผู้ชมทางบ้านทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอโทษ พี่ๆทีมงาน ทรู เอ เอฟ ทุกๆคนที่ไม่ว่าหนูจะทำ โดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม อยากให้รู้ว่า หนูขอโทษจริงๆค่ะ
ก็ ถึงทุกคนทั้งบ้านนะคะแล้วก็ทีมชาลีทุกคนนะคะ หนูก็ขอโทษจริงๆกับพฤติกรรมแล้วก็คำพูดที่บางครั้งมันอาจจะไม่สุภาพบางครั้งอาจจะ แรงสำหรับหลายๆคน ที่ดูอยู่ทางบ้านหรือว่าทางทีมชาลีทุกคนนะคะหนูก็ขอโทษจริงๆแล้วพฤติกรรมพวกนี้แล้วก็นิสัยแบบนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นอีกหนูจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นแล้วก็จะไม่มีอะไร อย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะคะหนูสัญญาแล้วก็ หนูจะไม่กัดเล็บแล้วค่ะ ค่ะ
ไม่ชักด้วย ไม่ชักด้วย
หนูจะไม่กัดเล็บแล้วค่ะ
ไม่ชักด้วยไง หนูจะไม่ชักด้วย
แล้วหนูก็พูดไม่ชัดด้วยหนูขอ
ไม่ชักอ่ะไม่ชักไม่เป็นลมอ่ะ
หนูหนูโอ๊ย ขอโทษ
มาเถอะมาเถอะ
ไม่รู้แล้วหนูก็จะไม่ป่วยอีกแล้วนะคะหนูก็จะดูแลตัวเองให้ดีขึ้นทุกคนจะได้ไม่เป็นห่วงอีกนะ
ถ้าวิกไหนไม่มีคนออกหนูก็จะไม่ทำอีก
อุ้ยไม่ไม่เกี่ยว
ไม่ได้เล่น นั่งได้ละ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยพี่ พี่ไม่ขัดสน
ค่ะก็สำหรับหนูนะคะหนูก็ขอโทษเรื่องแรกเลยค่ะก็ที่หนูเคยสัญญาไปว่าหนูจะไม่ร้องไห้แล้วแต่ว่าหนูอ่ะร้องบ่อยมาก หนูก็ขอโทษจริงๆค่ะขอโทษจริงๆที่หนูยัง คือบอกว่าหนูสัญญาว่าหนูจะร้องเท่าที่จำเป็นใช่ไหมคะแต่คือ ไม่รู้มันออกมาเองอะค่ะหนูก็ขอโทษจริงๆนะคะถ้าเกิดทำให้แบบ อาจจะแบบทำให้ทุกทุกคนรำคาญหรือว่าทำให้เบื่อหรือว่าหนูทำอะไรที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ขอโทษจริงๆนะคะแล้วก็ให้อภัยด้วยนะคะอย่าโกรธหนูนะหนูจะแก้ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ